ประวัติความเป็นมาของพระลีลาเม็ดขนุน พระกำแพงลีลาเม็ดขนุนเป็นพระเครื่องที่มีประวัติความเป็นมา ยาวนานกว่า 600 ปีสร้างขึ้นในยุคสุโขทัยและมีความโดดเด่นของ ศิลปสกุลช่างกำแพงเพชรในสมัยโบราณ แหล่งค้นพบในกรุเจดีย์เศร้าค้นพบครั้งแรกที่วัดพระบรมธาตุจังหวัดกำแพงเพชร แหล่งค้นพบที่สำคัญที่สุดคือบริเวณลานทุ่งเศรษฐีจังหวัดกำแพงเพชร โดยพบตามกรุต่างๆ เช่น กรุวัดพิกุล เป็นที่นิยมมากที่สุด วัดอาวาสน้อย วัดป่ามืด วัดกลางทุ่งและวัดนาตาคำ พุทธลักษณะและชื่อเรียกเป็นพระพุทธรูปปางลีลา ซึ่งจำลองมาจากพระพุทธรูปสมัยสุโขทัย มีลักษณะการก้าวย่างที่อ่อนช้อยงดงามมาก มีรูปทรงภายนอกคล้ายเม็ดขนุนผ่าซีกจึงเป็นที่มาของชื่อ พระกำแพงลีลาเม็ดขนุน ในอดีตมีการเรียกอีกชื่อว่า พระกำแพงเขย่ง เนื่องจากท่าทางการก้าวย่างขององค์พระ มวลสารส่วนใหญ่สร้างจากเนื้อดินผสมว่านและเกสรดอกไม้ นอกจากนี้ยังพบเนื้ออื่นๆ เช่นเนื้อว่านล้วน เนื้อว่านหน้าทอง หน้าเงิน เนื้อชิน เนื้อสำริด เนื้อโลหะเงินและทองคำ ความสำคัญทางประวัติศาสตร์ ในสมัยรัชกาลที่ 5 เสด็จประพาสเมืองกำแพงเพชร ราษฎรได้นำพระที่ขุดได้จากกรุทุ่งเศรษฐี ขึ้นทูลเกล้าถวายเป็นจำนวนมาก ซึ่งพระองค์ได้พระราชทานให้ทหารหาญที่ไปรบทำให้ พระเม็ดขนุน หรือที่ทหารเรียกว่าพระกำแพงเขย่ง เป็นที่กล่าวขานในด้านคงกระพันชาตรี เป็นพระเครื่องที่ได้รับความนิยมอย่างสูงจนเคยมีค่านิยม สูงกว่าพระกำแพงซุ้มกอในช่วงแรกที่มีการจัดชุดเบญจภาคี พุทธคุณที่โดดเด่น พระกำแพงลีลาเม็ดขนุนได้รับการยกย่องว่า มีพุทธคุณครบเครื่องโดยเฉพาะอย่างยิ่ง โชคลาภและความเจริญก้าวหน้า เด่นด้านโภคทรัพย์ เมตตาค้าขาย มีกูแล้วไม่จน เพราะถ้าก้าวเขย่งเปรียบเสมือนความก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง ในชีวิตหน้าที่การงานและการเงิน แคล้วคลาดและคงกระพันชาตรี คุ้มครองผู้บูชาให้พ้นจากภัยพิบัติและอันตรายต่างๆ มีเรื่องเล่าว่าแม้องค์พระจักชำรุดเหลือเพียงครึ่งองค์ก็ยังแคล้วคลาดจากการถูกปองร้ายได้ หากคุณสนใจเรื่องพระเครื่องเมืองกำแพงเพชร ก็ติดต่อสอบถามได้ที่โทรไลน์ ID 0952566292